เกิดมาอีกทีก็กลายเป็นโนวิจิ๋วซะแล้ว โอ้โห ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย training เก่าของฉันหายไปไหน ห่างหายจากวงการชาวคณะคลาส3ไปตั้งนาน วันนี้กลับมาอีกทีเหมือนเป็นมนุษย์ยุคหินเดินทางมายังโลกอนาคตเลยค่ะทุกคน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะตลอดการเดินทางในเซิร์ฟเวอร์ Thor แห่งนี้แจนมีบอดี้การ์ดข้างกาย AKA คุณไกล คอยจับตาดูอยู่ทุกฝีก้าวเลยค่ะ เติมเกม Ragnarok Landverse ได้ที่ Richman Shop ตลอด 24 ชั่วโมง และ Ragnarok ทุกๆ ภาค ทั้ง Line at Richman Shop หรือเติมเกมบนเว็บ richmanshop.com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการเติมก่อนจ่ายที่หลังนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย เติมถูกไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น เริ่มแรกก็ตีมอนแถวหน้าเมือง เก็บ job ให้ได้ 10
อุ้ยการ์ดตกคุยไกลดู
โอ้โห ไม่ได้เห็นการ์ดตกใส่หน้าแบบนี้มานานมาก ตื่นเต้นไปหน่อย เพราะว่าในโลกของ Landverse นะคะ การ์ดทุกใบสามารถนำมายัดคอลเลกชันได้ แต่คุณไกบอกว่าจะดีใจไปทำไมการ์ดขยะทั้งนั้นในเซิร์ฟนี้เราก็ปรับอารมณ์ไม่ถูกเลยค่ะ
บาปจัด อุ้ยการ์ดตก
หักเหลือ
พูดไม่เป็นภาษาคนเลย การ์ด2ใบติดๆ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการต้อนรับการกลับมาของแจนใช่ไหมคะ
ตายพอดีเลยจ็อบ10พอดีกลับจบ save ก่อน
เดินดุกดิกขึ้นมาเปลี่ยนอาชีพกัน ตึกใหม่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยค่ะ เทเดนอาเช่น้อยคอยรักมาแล้วค่ะทุกคน
แล้วก็คุยกับอีเดน
เดินกลับมารับของสวมใส่อีเดนกันสักหน่อยจะได้เล่นง่ายขึ้น
คุยตัวไหนคุณไก
คุณไกลพามาดู quest อีเดน แต่ก็ไม่มีอะไรเข้าตาเน้นเก็บเวลรัวๆกันก่อนดีกว่าค่ะ ย้อนกลับไปสมัยเซิร์ฟเปิด จะมี priest อยู่ตัวหนึ่งมาค้นๆดูของโอ้โห ตกยุคตกสมัยไปเยอะเลยค่ะ คุณไกลเลยต้องจัดของเอามาให้ใช้ก่อนชั่วคราว ระหว่างรอคุณไกลจัดของเจนก็แต่งเนื้อแต่งตัวออกไปยิงมอนเล่นๆไปพลางๆ สักพักคุณไก่ก็เรียกไปรับของค่ะ
โหปีก โอ้ อุ้ยน่ารักจังเลยหมวก
โห ของที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเยอะมากๆ คุณไก่บอกว่าอย่าเพิ่งส่องดูให้ไปรีบเวลกันก่อน เพราะเดี๋ยวยังไงชุดก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี
ยังห้ามดูอ่ะโหพวก10เลยเหรอเอาสวมใส่ไม่ได้อ่ะเลยต้องการ10โอเคสกูบ้าน่าเกลียดจังไม่ใส่นะอันเนี้ยดำน้ำเนี่ยไม่อยากใส่นะน่าเกลียดน่าเกลียดจะใส่เซต shadow ก่อน โหเซต shadow โหจัดเลยดิ
แต่งตัวเสร็จเตรียมยาเตรียมวิงก็ไปดูกันต่อได้ค่ะ
โอ้ยิงไม่โดนเลย อันตั้ง200เนี่ยเขาไปทำอะไรนี่
ทำยา
เล่นไปสักพักพี่ในกิวก็แวะมาให้ของไว้ใช้เวล แถมยังช่วย buff ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณอาจารย์เนฟจากช่อง NGJ Esport ด้วยนะคะ เวล10กว่าแล้วนี่ ใส่หมวกที่คุณไก่ให้ได้ละ โอ้โหน่ารักมาก รู้ใจจริงๆเลย พอเลเวล 20 ก็ย้ายมาไม้แดง ตอนนี้ skill Arrow Shower ก็เต็ม 10 แล้ว พร้อมลากบนหมดแบบแล้วค่ะ ของสวมใส่ที่แจนใส่อยู่เป็นของสายเกือบฟรี เติมน้อยแต่เติมนะ ส่วนคุณไกลเองก็เลิกเล่นเซิร์ฟนี้ไปเกือบๆ1ปี ก็เลยต้องมาทำของใหม่กันหลังจากนี้ค่ะ พอเลเวล 30 ก็ย้ายมาป่าออก
คุณกายมีของปั๊ม SP ไหมอุ้ยเยอะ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 
นี่มี
ขอบ้างได้ไหม
ได้ แป๊บหนึ่ง
โอ้ยตายโอเค เดี๋ยวมาใหม่ ไม่ใช่อันนี้ แจนจะเอา
ก็นี่ไงปั๊มไง SP
SP
ก็นี่ SP นี่ก็ SP เหมือนกันเต็มเลยทีเดียวรู้เรื่อง
แต่ว่ามันเปลืองไม่มีสตรอเบอรี่เหรอคะ
ไม่เปลืองเติมนี้ไม่เปลือง
เมื่อไหร่เราได้ไอโรชาวอะค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวจะเอาเดอร์เช้าครับไปเลย
แต่ว่าชาวจันชาวไม่โดนอะ
แต่ต้องทำให้โดนครับผม
อุ้ยเจอออกฮีโร่
วิ่งนี้ครับวิ่งนี้
อ๋อ
ตรงนี้แจนต้องเริ่มฝึกใช้ Arrow Shower ให้เก่งขึ้นแล้วค่ะ เนื่องจากปกติเนี่ยเล่น Priest เป็นหลัก นี่ก็อาจจะถือว่าเป็น Hunter ตัวแรกในชีวิตเลยก็เป็นได้นะคะเนี่ย
เอาล่างก็ได้ตรงคาฟ้าวาร์ปล่างยังไม่ต้องออกมาก็ได้
เอาไล่ออกเอา
ออกมาคนมันเยอะ
อุ๊ยมีคนซิปมาบอกว่าคุณ
นี่นี่นี่
แวะกลับมาเติมของปั๊ม อยู่ดีๆก็มีคนซิปมา ไอตอนแรกเราก็ตกใจค่ะ กลัวว่าจะโดนหลอกตั้งแต่วันแรกที่กลับมาเล่นเลย ถามมาเข้มๆเลยค่ะ ว่าเล่นเกมนี้ไปเพื่ออะไร อันนี้ก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรเหมือนกันนะคะ ก็เลยตอบไปตรงๆว่า Ragnarok Landverse Global เนี่ยเขาปิดปรับปรุงเซิร์ฟอยู่ก็เลยมาเล่นแก้ขัดค่ะ แต่อีกใจหนึ่งก็แอบอดสงสัยไม่ได้ว่าเขาต้องการอะไรหรือเปล่า ต่อให้เราเป็นคนแปลกหน้ากันในโลกใบนี้ ก็คงไม่เสียหายอะไรถ้าเราจะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยใช่ไหมคะแจนก็เลยถามกลับไปว่าเขาโอเคไหม เอาจริงๆ ไม่ว่าจะเรื่องเกมหรือเรื่องราวต่างๆในชีวิต เมื่อมันเดินมาถึงจุดที่เรา burnout ซึมเศร้าเหงาหงอย ให้ลองเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นดูนะคะ ลองหาอะไรใหม่ๆทำดูบ้าง พอหายเหนื่อย แล้วเราค่อยกลับมาอีกที ลองถามตัวเองว่าเราชอบทำมันจริง ๆ หรือเปล่า เราชอบเกมนี้จริง ๆ ใช่ไหม Ragnarok นะคะเป็นเกมที่เราสามารถกำหนดสไตล์การเล่นเองได้ บางคนชอบเล่นแบบโซโล่ บางคนชอบเล่นแบบปาร์ตี้ หรือแม้แต่กระทั่งแจนกับคุณไกลนะคะ ที่กลับมาเล่นเซิร์ฟนี้กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันก็สนุกดีนะคะ เวลาที่เรามีใครสักคนให้แชร์เรื่องราวต่างๆเนี่ย ใครที่หาเพื่อนเล่นเซิร์ฟ Thor อยู่ด้วยกันนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยเพื่อนเยอะมากๆ ช่วยพาแจนไปแบกหน่อยละกันนะคะ
โอ้ย <laughs>
บอกแล้วมันเยอะ
ไม่ต้องไปฆ่าซีปล่อยไป
ฮาวเปงมากไปหน่อย ลืมไปว่าเป็นแค่ archer ตัวจิ๋วเท่านั้นเองค่ะ แต่ความรู้สึกได้ตีมอนเป็นหมู่แบบนี้เนี่ย ถือว่าว้าวซ่ามากจริงๆนะคะ
นี่ Arrow Trader
ใช่ไปซื้อ
โอ้ยมีทุกธาตุเลย ทีนี้เราก็ไม่ต้องทำเองดิ
ไม่ต้องทำเทอมนี้ไม่ต้องทำ
ว้าวซ่ากันต่อกับร้านขายลูกธนู โอ้โห มีทุกธาตุนี่มันชีวิตดีๆที่ลงตัวชัดๆเลย พอเลเวล 45 ก็ย้ายเข้ามาที่ดันออก
อุ้ยคุณเคยใส่ไปอะไรอ่ะ ไม่ธรรมดาแล้วตัวเองใส่ไปแล้วดูให้แจนใส่ดิดูหน้าแจนด้วยน่าเกลียดโคตรไม่เป็นไรเอาไปเลยไม่ต้อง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 ไม่เอาไม่เอาแจนอยู่อย่างนี้แหละแจนอยู่ได้โอเคแล้วแจนโอเคแล้ว
นี่อันนึงใส่นี่อันนึงใส่นี่อันนึงเอานี้ไปใส่อันนึง
อ๋อไม่ชอบอ่ะขอดูก่อน SP Absorption อ๋อไม่ชอบอ่ะ
จุด SP
น่าเกลียดสัสๆอู้แต่งตัวอะไรเนี่ยโอ้โคตรน่าเกลียดเลย
ให้เราเป็น ทำเป็น ranger ก่อนค่อยโฮค่อยแต่งตัวสวยได้
ใช่ค่ะ โดยคุณไก่ล่อซื้อแล้วเรียบร้อย จังหวะนี้ก็ฝึกใช้ skill Arrow Shower ไปเวลขึ้นไวปุ๊บปั๊บมากๆ
คุณไกด์หน้าวาร์ปที่มาเออนี่มานี่มานี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเคลียร์เคลียร์เดินเคลียร์ไป เอ้ยโอ้โห มาว่ะเยอะเยอะว่ะ โอ้โหเยอะจัดเยอะจัดจัด โอ้โห คิดว่ะอย่างนี้ชอบ
ตั้งแต่เล่นแล็กมาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการใช้ skill ตีมอนเป็นหมูเนี่ยมันฟินขนาดนี้ ยิ่งเล่นยิ่งฮึกเหิมเลยค่ะท่านผู้ชม
ไอสัตว์เลี้ยงที่คุณไกใส่อยู่อ่ะมันเป็นสัตว์เลี้ยงของจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันบวก stat ไหม
มันไม่บวก stat มันจะเป็นบวกอะไรสักอย่างลด delay อะไรสักอย่างอะไรสักอย่าง
เอาจริงเมื่อกี้ ID แฟนปะ
ไอ้ผม
ใช่เปล่าคุณไก บอกมาเด้อ
มันอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้
โอ้โห
แต่งตัวขนาดนั้นคุณไกมาแต่งตัวอะไรแบบนั้นวะ
สำลัก สำลักแทนเลยกู
ไหนดูมั่งอะไร
ผมแกล้งตาย
ไม่ทันละค่ะ
เหรอ
ได้ไหม
มันจะไม่ใช่ ID คุณได้ไงคุณไกดูก็รู้แล้วคุณไก
แกล้งตายดีกว่า
เออ
อ๋อมีตี้ด้วยเหรอคะ
จันอยู่กับคุณไกไงคะ
อ๋อนั่นคุณไกลเหรออ๋อ่
ใช
ปีกน่ารักดี
ขยี้พี่เลยที่ขยี้
แล้วนี่ดูเขาให้แจนใส่ดินี่แล้วพี่นี่เห็นแจนปะเนี่ย
<laughs> เออ
เนี่ยเขาให้แจนใส่แบบเนี้ย เมื่อกี้พีทมานะโอ้โหหมวกหูแมวสีชมพูของคอสเป็นแบบอยู่ตรงบ่าไหล่ มีสัตว์เลี้ยงแบบโอ้โห
เออ
ใส่เบ้าใส่เบ้าใส่เบ้า
ไม่เอาอะไม่เอาอะ
เดี๋ยวให้ใส่เลยโอ้
ไม่เอาไม่เอาอะ
ความเงียบที่แสนน่ากลัว
พี่เรนนี่ดูพี่เรนนี่ดูจอแจน
เออนั่นพีชใครอ่ะ
อ่ะ
คอสอย่างสวยเลย
ดู อ่ะดูหมวกหูกระดิกด้วย
เออ
ดูชื่อแอมไกตรงไหนชื่อ
ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
ก็ไม่ใช่ละ
ประตูเลยไหมอ๋อชื่อผม
ชื่อคุณไกเหรอ
<laughs>
เอ้ยคุณไข่ชื่อคุณไกคุณไกเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
นี่ผม
ตาไม่ดีถอดแว่นอยู่นี่ไม่รู้อะไรเลย
คือไอเนี้ย
มันไม่มีทางหรอกจะมาเปลี่ยนสีชุดเป็นสีแดงแล้วมาใส่คอส
ไม่ทันแล้วแหละไม่ทันแล้วแหละ
ถอดทำไมถอดทำไมถอดทำไมถอดของทำไมไม่ต้องถอดไม่เอา
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาไม่ต้องจะใส่อย่างเงี้ยแหละไม่เอา
ล้อกันเล่นเฉยๆนะคะทุกคน แซวกันพอหอมปากหอมคอให้คุณไกใจสั่นเล่นๆ จากนี้ก็อยู่ดันออกกันจนถึง job 50 เลยค่ะ แล้วก็เดินทางไปเปลี่ยนอาชีพที่เมืองฮิวเกิล
ตลกจังมีถังน้ำด้วยสงกรานต์เหรอ ค่อยคุยรู้เรื่องหน่อย เย้มาแล้วได้ Hunter Bow ใส่ชุดก่อน โอเคค่ะคุณไกขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองไปเล่นคนเดียวดู
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน กับวันแรกแห่งการกลับมาเล่น Ragnarok Class 3อีกครั้งหนึ่งทุลักทุเล gaming มากๆ เหมือนตัวเองเป็นมนุษย์ยุคหินเดินทางข้ามเวลามาในอนาคตเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ รับประกันเลยว่าสนุกมันฮาแน่นอน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
อุ้ยมีคนตายพี่จะไปชุบเขาไหมเดี๋ยวจะขอดูหน่อย ฟาโรเดินไม่ไป <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ไอ้เหี้ย หมอ